พ่อแม่พี่น้องชาวไทยครับ ข่าวนี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดา ฟังเผินๆอาจเหมือนข่าวทหารไกลตัว แต่ถ้าฟังให้ลึก นี่คือหมากเขย่าโลกที่แรงจนมหาอำนาจต้องหันมามองกันใหม่ทั้งกระดาน เรื่องมันเริ่มจากข่าวด่วนของ Asia Times ที่รายงานว่ารัสเซียกับอินเดียเพิ่งเซ็นข้อตกลงลับไม่ลับด้านโลจิสติกส์ทางทหารชื่อเท่ๆว่า RELOS แปลเป็นภาษาชาวบ้านคืออะไร คือเรือรบเครื่องบินทหาร ใช้ฐาน ใช้เสบียง ใช้สนามบินของกันและกันได้ โอ้โห ฟังแค่นี้ก็รู้แล้วว่าไม่ใช่เรื่องเล็ก ลองนึกภาพตามนะครับ อินเดียประเทศเอเชียใต้ จู่ๆมีสิทธิ์โผล่ไปถึงอาร์กติก ดินแดนน้ำแข็งขั้วโลกเหนือ ใช้ฐานทัพรัสเซียได้ ส่วนรัสเซียก็ได้สิทธิ์แทรกซึมลงมาถึงมหาสมุทรอินเดีย แหล่งเดินเรือสำคัญของโลกแบบไม่ต้องตั้งฐานถาวร ไม่ต้องปักธงให้ใครหมั่นไส้ แต่เข้าออกได้จริง โอ้ย หมากนี้มันแสบจริง ๆ แล้วถามว่าทำไมต้องเป็นอินเดีย ทำไมไม่ใช่จีน นี่แหละครับจุดพีค เพราะรัสเซียตั้งใจไม่ให้จีน ใช่ครับฟังไม่ผิด รัสเซียกำลังส่งสัญญาณดังลั่นว่า ฉันไม่ขอเป็นลูกน้องใคร ฉันจะเล่นเกมหลายขั้ว จะคบได้หลายฝั่ง แต่ไม่ยอมถูกลากไปเป็นพันธมิตรทหารเต็มตัวกับปักกิ่ง โอ้โห นี่คือการรักษาทางหนีทีไล่ระดับมหาอำนาจของจริง ฝั่งอินเดียเองก็ไม่ธรรมดา นี่คือประเทศที่เดินเกมนิ่งที่สุดประเทศหนึ่งในโลก ไม่เลือกข้างตรงๆ แต่เลือกผลประโยชน์เน้นๆ อินเดียได้อะไร ในภาพลักษณ์ประเทศใหญ่ที่มีบทบาทระดับโลก ได้สิทธิ์เดินเรือซ้อมรบเข้าถึงภูมิภาคที่แต่ก่อนเข้าไม่ถึง และที่สำคัญทำทั้งหมดนี้โดยไม่ต้องยิงปืนแม้แต่นัดเดียว โคตรฉลาด ทีนี้หันไปดูฝั่งสหรัฐบ้าง หลายคนอาจมองว่า เอ๊ะ แล้ววอชิงตันไม่โกรธเหรอ บอกเลยว่าไม่ แถมบางมุมยังพอใจลึกๆด้วยซ้ำ เพราะอะไร เพราะสหรัฐกลัวที่สุดไม่ใช่รัสเซีย แต่คือจีนที่ได้ทุกอย่างจากรัสเซีย ถ้าปักกิ่งเข้าถึงพลังงานแร่ธาตุฐานทัพและทรัพยากรของรัสเซียแบบไม่จำกัด นั่นแหละคือฝันร้ายของอเมริกา ดังนั้นการที่อินเดียเข้ามาเป็นตัวกลาง เป็นสะพาน เป็นกันชนทำให้รัสเซียไม่ต้องพึ่งจีนร้อยเปอร์เซ็นต์เกมนี้สหรัฐมองว่า เออ ยังพอคุมสถานการณ์ได้ นี่มันหมากสามเส้าที่โคตรซับซ้อน แต่โคตรเนียน และอย่าคิดว่านี่เป็นเรื่องไกลตัวนะครับ เพราะเมื่อมหาอำนาจคานกันได้ ความตึงเครียดโลกจะไม่พุ่งแบบสุดโต่ง การค้า การเดินเรือ ราคาพลังงาน เสถียรภาพเศรษฐกิจโลก มันเกี่ยวโยงกันหมด ประเทศอย่างไทยที่อยู่กลางเส้นทางการค้า ถ้าโลกไม่เดือด ไทยก็หายใจโล่ง สรุปสั้นๆ แบบชาวบ้านเลยนะครับ ข่าวนี้ไม่ใช่แค่รัสเซียจับมืออินเดีย แต่มันคือสัญญาณว่าโลกกำลังเปลี่ยนกติกา จากการตั้งฐานทัพแข็งๆ มาเป็นเกมโลจิสติกส์เครือข่าย และความชอบธรรม ใครอ่านเกมขาดคนนั้นได้เปรียบ และบอกเลยครับ เกมนี้เพิ่งเริ่มเท่านั้น พ่อแม่พี่น้องชาวไทยครับ ข่าวนี้บอกเลยว่ายิ่งฟังยิ่งหนาว เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องรัสเซียจับมืออินเดีย แต่มันคือคำถามแรงๆที่ทั้งโลกกำลังถามพร้อมกันว่า แล้วจีนล่ะ อยู่ตรงไหนของเกมนี้ ต้องบอกกันตรงๆแบบไม่อ้อมค้อมนะครับ รัสเซียตั้งใจเลี่ยงจีน ใช่ครับ ฟังไม่ผิด ไม่ใช่เพราะเกลียด ไม่ใช่เพราะแตกหัก แต่เพราะรัสเซียรู้ดีว่าถ้าวันไหนโลกมองว่ามอสโกคือพันธมิตรทหารเต็มตัวของปักกิ่ง วันนั้นรัสเซียจะถูกตีตราเป็นศัตรูถาวรของตะวันตกทันที ไม่มีทางถอย ไม่มีทางเจรจา โอ้โห ใครจะอยากเดินไปติดกับดักแบบนั้น นี่แหละครับที่นักวิเคราะห์จากเอเชียไทมส์ชี้ชัดว่าข้อตกลงโลจิสติกส์กับอินเดียไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือหมากรักษาอิสระของรัสเซีย รัสเซียต้องการโลกหลายขั้ว ไม่อยากเป็นลูกพี่ของใคร และไม่อยากเป็นลูกน้องของใครด้วย เรามองภาพตามนะครับ ถ้ารัสเซียเปิดฐานเปิดโลจิสติกส์ให้จีนแบบเดียวกับอินเดีย โลกจะตีความทันทีว่า มอสโกกับปักกิ่ง คือแกนทหารเดียวกัน แบบนี้สหรัฐกับยุโรปไม่คุยแล้วครับ มีแต่คว่ำบาตรหนักขึ้น กดดันแรงขึ้น และตัดรัสเซียออกจากระบบโลกให้ลึกกว่าเดิม รัสเซียไม่โง่พอจะเดินหมากนั้น อินเดียจึงกลายเป็นตัวเลือกที่พอดีเป๊ะ อินเดียไม่ใช่ศัตรูของตะวันตก ไม่ใช่พันธมิตรทหารของจีน แถมยังมีปัญหาชายแดนกับจีนอยู่จริง ๆ รัสเซียเลยใช้วิธีจับมืออินเดียเพื่อส่งสัญญาณว่า ฉันยังมีทางเลือก ฉันยังไม่จนมุม โอ้ย นี่มันเกมระดับเซียน ฝั่งอินเดียเองก็แสบไม่แพ้กันครับ อินเดียรู้ดีว่าถ้าไปเข้าข้างใครชัดเกินไป จะเสียพื้นที่ต่อรองทันที นิวเดลีเลยเดินเกมนิ่งยิ้มให้ทุกฝ่าย แต่เลือกหยิบเฉพาะสิ่งที่ได้ประโยชน์สูงสุด ได้เข้าถึงอาร์กติก ได้บทบาททางทะเล ได้ภาพลักษณ์มหาอำนาจใหม่ โดยไม่ต้องประกาศตัวเป็นศัตรูกับจีนตรงๆ โอ้โห ฉลาดเป็นกรด แล้วจีนรู้สึกยังไง บอกเลยว่าไม่สบายใจ เพราะจีนมองรัสเซียเป็นเสาหลักด้านพลังงานทรัพยากรและหลังบ้านทางยุทธศาสตร์ ถ้ารัสเซียเริ่มกระจายความสัมพันธ์ไม่ผูกชีวิตไว้กับจีนฝ่ายเดียว อำนาจต่อรองของปักกิ่งก็ลดลงทันที นี่แหละครับที่ทำให้เกมนี้เงียบแต่แรง พูดกันตรงๆนะครับ โลกวันนี้ไม่ใช่โลกที่ใครตะโกนดังที่สุดแล้วชนะ แต่เป็นโลกของคนที่มีทางเลือกมากที่สุด และในเกมนี้รัสเซียกำลังบอกโลกว่า ฉันยังเลือกได้ อินเดียกำลังบอกโลกว่าฉันคือสะพาน และจีนกำลังถูกบังคับให้คิดหนักขึ้นทุกก้าว ที่สำคัญที่สุดพ่อแม่พี่น้องอย่าลืมนะครับ ประเทศอย่างไทยเราอยู่ในตำแหน่งคล้ายอินเดียมาก คือไม่ใช่มหาอำนาจ แต่เป็นจุดยุทธศาสตร์ ใครคุมอารมณ์คุมเกม และไม่เผลอเลือกข้างแรงเกินไป คนนั้นรอดและอาจได้มากกว่าที่คิด สรุปแรงๆเลยครับ ข่าวนี้ไม่ใช่รัสเซียไม่รักจีน แต่คือรัสเซียรักตัวเองมากกว่า และในโลกที่หมากการเมืองซับซ้อนแบบนี้ ใครรักษาสมดุลได้ คนนั้นคือผู้ชนะเงียบๆ โอ้โห เกมนี้เดือดจริงครับ พ่อแม่พี่น้องชาวไทยครับ คราวนี้ขอพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งที่หลายคนอาจไม่ทันสังเกต แต่บอกเลยว่า ตัวจริงเสียงจริงของเกมนี้คือวอชิงตัน ใช่ครับ สหรัฐอเมริกาไม่ได้ยืนดูเฉยๆ แต่กำลังยิ้มมุมปากอยู่เงียบๆด้วยซ้ำ หลายคนอาจคิดว่าอเมริกากับรัสเซียคือศัตรูไม่มีวันคุยกันได้ บอกเลยว่าคิดแบบนั้นคืออ่านเกมโลกแบบผิวเผิน ในโลกของมหาอำนาจไม่มีคำว่าเพื่อนแท้ ไม่มีคำว่าศัตรูถาวร มีแต่คำว่าใครน่ากลัวกว่ากัน และวันนี้ศัตรูเบอร์หนึ่งของสหรัฐไม่ใช่มอสโก แต่คือจีนที่กำลังโตไม่หยุด ลองคิดตามนะครับ ถ้ารัสเซียจนมุมถูกคว่ำบาตรหนัก ถูกตัดออกจากตลาดโลกแล้ว สุดท้ายต้องหันไปพึ่งจีนคนเดียว ก๊าซก็ขายให้จีน น้ำมันก็ส่งให้จีน แร่หายากก็ให้จีน แบบนี้ใครได้ประโยชน์ แน่นอนครับ ปักกิ่งคนเดียวเต็มๆ นี่แหละคือฝันร้ายของวอชิงตัน เพราะฉะนั้นพอรัสเซียขยับหมากจับมืออินเดีย เปิดช่องโลจิสติกส์ เปิดทางเลือกใหม่ให้ตัวเอง สหรัฐมองและคิดในใจเลยว่า เออ แบบนี้ยังพอรับได้ อย่างน้อยรัสเซียก็ยังไม่กลายเป็นแขนขาของจีนแบบเต็มตัว โอ้โห นี่คือการคิดเชิงยุทธศาสตร์แบบเลือดเย็น และถ้าจะพูดให้แรงกว่านั้นต้องบอกว่าแนวคิดนี้ มันสอดคล้องกับทิศทางการเมืองอเมริกันยุคใหม่ โดยเฉพาะแนวคิดผ่อนคลายแบบมีเงื่อนไข หรือ New Detente ที่เคยถูกพูดถึงในยุคของโดนัลด์ทรัมป์ ซึ่งมองว่าการดันรัสเซียให้แยกออกจากจีนบางส่วน ดีกว่าผลักให้สองประเทศนี้แนบชิดกันจนกลายเป็นขั้วเดียว อินเดียจึงกลายเป็นหมากทองของเกมนี้ เป็นประเทศที่อเมริกาคุยได้ รัสเซียไว้ใจได้ และจีนก็ไม่กล้าชนตรงๆ โอ้โห แบบนี้มันใช่เลย อินเดียถูกดันให้มีบทบาทมากขึ้น ทั้งทางทะเล ทางเศรษฐกิจ และทางการทูต โดยที่อเมริกาไม่ต้องลงแรงเองทั้งหมด พูดกันแบบชาวบ้านนะครับ สหรัฐไม่ได้อยากให้โลกรบ แต่ต้องการโลกที่ควบคุมได้ ถ้ามหาอำนาจคานกันพอดี ไม่มีใครแรงจนล้นระบบการค้า ระบบเงิน ระบบพลังงานก็ยังเดินต่อได้ และใครได้ประโยชน์ ประเทศที่ค้าขายเก่งอยู่กลางเส้นทางอย่างไทยนี่แหละครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าโลกแตกเป็นสองขั้วชัดๆ ประเทศเล็กประเทศกลางจะอึดอัดที่สุด แต่ถ้าโลกเป็นหลายขั้วต่อรองได้ เลือกได้ ไทยมีพื้นที่หายใจ มีพื้นที่ทำมาหากิน และมีโอกาสมากกว่าที่คิดเยอะ สรุปกันแรงๆแบบไม่ต้องอ้อมครับ ข่าวนี้ไม่ใช่แค่รัสเซียเล่นเกม แต่คือสหรัฐยอมเปิดพื้นที่ให้อินเดียขยับ เพื่อถ่วงจีนแบบไม่ต้องยิงปืน และในโลกแบบนี้ใครอ่านเกมออกก่อน คนนั้นได้เปรียบก่อน บอกเลยครับ หมากนี้ยังไม่จบ และอเมริกากำลังเล่นเกมยาวกว่าที่หลายคนคิด โอ้โห คิดแล้วขนลุกจริงๆ พ่อแม่พี่น้องชาวไทยครับ ตรงนี้แหละคือจุดเดือดที่สุดของเกมนี้ เพราะจากอาร์กติกจากมหาสมุทรอินเดีย ทุกสายตากำลังหันมาจ้องทะเลจีนใต้แบบไม่กระพริบตา โอ้โห ใครพลาดจุดนี้คืออ่านเกมโลกไม่ขาด ที่ผ่านมาอินเดียทำตัวนิ่งมากในทะเลจีนใต้ นิ่งแบบนิ่งจริง ๆ ทั้งที่สหรัฐส่งสัญญาณมานานว่าอยากให้ช่วยถ่วงจีนหน่อย แต่นิวเดลีก็ไม่ขยับ เพราะรู้อยู่ว่าถ้าเดินเรือโชว์ธงแรงเกินไป จีนไม่พอใจแน่ และอินเดียไม่อยากเปิดศึกสองด้านพร้อมกัน ฉลาดไหมล่ะครับ แต่พอมีข้อตกลงโลจิสติกส์กับรัสเซีย เกมมันเปลี่ยนทันที เพราะอะไร เพราะต่อไปนี้ถ้าเรือรบอินเดียโผล่ในทะเลจีนใต้ มันไม่ใช่การท้าทายจีนตรงๆแล้วนะครับ แต่มันคือภารกิจปกติระหว่างอินเดียกับรัสเซีย โอ้ย หมากนี้มันเนียนจะต้องยกมือไหว้ ลองคิดตามนะครับ กองเรืออินเดียจะเดินทางไปซ้อมรบกับรัสเซียในตะวันออกไกล จะไปเติมเสบียง จะไปแวะโลจิสติกส์เส้นทางไหนสั้นที่สุด ก็ต้องผ่านทะเลจีนใต้นี่แหละครับ แล้วใครจะไปห้าม ห้ามก็ไม่ได้ เพราะมันไม่ใช่การซ้อมรบกับอเมริกา ไม่ใช่นาโต แต่มันคือความร่วมมือทวิภาคีกับรัสเซีย จบข่าว นี่แหละครับที่นักวิเคราะห์หลายคนบอกว่า เกมนี้คือการเปิดทางให้อินเดียมีบทบาทในทะเลจีนใต้ แบบไม่ต้องปะทะตรงๆ จีนจะโวยก็ลำบาก จะนิ่งก็เสียพื้นที่อิทธิพล โอ้โห อยู่เฉยก็เจ็บ ขยับก็เสี่ยง ฝั่งสหรัฐล่ะครับ บอกเลยว่าได้ใจสุดๆ เพราะอเมริกาไม่ต้องส่งเรือเพิ่ม ไม่ต้องชนหน้าเอง แต่ได้อินเดียมาช่วยกระจายภาระแบบนิ่มๆ และภาพที่ออกสู่โลกก็คือ อินเดียทำเพื่อความร่วมมือกับรัสเซีย ไม่ใช่ทำตามคำสั่งวอชิงตัน โอ้ย เกมนี้มันซับซ้อนจริง แล้วจีนคิดยังไง บอกตรงๆครับ จีนไม่ชอบแน่นอน แต่ก็ทำอะไรยาก เพราะอินเดียไม่ได้ประกาศตัวเป็นศัตรู ไม่ได้ตั้งฐาน ไม่ได้ซ้อมรบในน่านน้ำพิพาทตรงๆ แค่ผ่านไปผ่านมาบ่อยขึ้นเท่านั้นเอง ฟังดูธรรมดา แต่ในโลกยุทธศาสตร์การปรากฏตัวบ่อยๆ นี่แหละ คือการคานอำนาจแบบโหดที่สุด ที่สำคัญที่สุดพ่อแม่พี่น้อง อย่าลืมว่าทะเลจีนใต้คือเส้นเลือดเศรษฐกิจโลก เรือสินค้าน้ำมันก๊าซวัตถุดิบทุกอย่างผ่านตรงนี้ ถ้าเกมนี้ทำให้จีนต้องระวังตัวมากขึ้น และไม่กล้าเล่นแรง ความตึงเครียดจะถูกกดไว้ไม่ให้ระเบิดง่ายๆ แล้วใครได้ประโยชน์ ประเทศการค้า ประเทศท่องเที่ยว ประเทศโลจิสติกอย่างไทยนี่แหละครับ เพราะยิ่งทะเลสงบ การค้าเดินเส้นทางปลอดภัย ราคาพลังงานไม่เหวี่ยง คนทำมาหากินก็หายใจโล่ง สรุปแบบฟันธงเลยนะครับ ข้อตกลงรัสเซียอินเดียไม่ได้แค่เปิดฐาน แต่เปิดข้ออ้างทางยุทธศาสตร์ให้อินเดียก้าวเข้าสู่ทะเลจีนใต้ แบบที่จีนเองก็พูดอะไรไม่ออก โอ้โห หมากนี้เงียบแต่แรงถึงแก่นจริง ๆ และบอกเลยว่า เกมในทะเลยังเดือดกว่านี้อีกแน่นอน พ่อแม่พี่น้องชาวไทยครับ มาถึงตรงนี้หลายคนอาจถามว่า และทั้งหมดที่เล่ามามันเกี่ยวอะไรกับปากท้องเรา ขอบอกดัง ๆ เลยครับว่า เกี่ยวแบบจัง ๆ ชนิดหลบไม่พ้น เพราะเกมรัสเซีย อินเดีย อเมริกา จีน ที่กำลังคานกันอยู่นี่ มันเขย่าเศรษฐกิจจริงแบบไม่ต้องยิงปืนเลย โอ้โห แรงกว่าที่คิด ขอพูดกันแบบบ้านๆนะครับ เศรษฐกิจโลกมันอยู่ได้ด้วย สาม อย่างหลักๆ คือพลังงาน การขนส่ง และเสถียรภาพ ถ้า สาม อย่างนี้พังไม่ต้องรอสงครามใหญ่ ราคาน้ำมันก็พุ่ง ค่าเรือก็เด้ง ค่าเงินก็เหวี่ยง คนทำมาหากินนี่เหนื่อยทันที เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่มหาอำนาจคานกันได้ โลกจะไม่เหวี่ยงแรงนี่แหละครับ หัวใจของเรื่องนี้ ข้อตกลงโลจิสติกส์รัสเซียอินเดียทำให้เส้นทางเดินเรือในมหาสมุทรอินเดียและเอเชียตะวันออกไม่ตึงจนเกินไป จีนจะขยายอำนาจก็ต้องคิดมากขึ้น สหรัฐจะกดดันก็ต้องระวังอินเดีย เข้ามาคั่นกลางแบบไม่ประกาศศัตรู โอ้ย แบบนี้ตลาดโลกชอบที่สุด เพราะมันแปลว่าเรือยังเดิน น้ำมันยังไหล สินค้ายังไม่สะดุด แล้วไทยอยู่ตรงไหน บอกเลยครับ ไทยอยู่กลางทางพอดีเป๊ะ เราไม่ใช่มหาอำนาจ ไม่ได้มีเรือรบไปโชว์ธง แต่เราเป็นจุดผ่าน เป็นศูนย์กลางการค้า เป็นฮับโลจิสติกส์ เป็นฐานการผลิต เป็นครัวโลก ถ้าเส้นทางทะเลไม่ปั่นป่วน ไทยขายของได้ ส่งออกได้ นักท่องเที่ยวกล้ามา นักลงทุนกล้าลง คิดดูนะครับ ถ้าทะเลจีนใต้เดือด เรือสินค้าอ้อมเสียเวลา เสียต้นทุน ราคาของแพงขึ้น ใครซวย คนไทยนี่แหละครับ แต่ถ้าเกมมหาอำนาจมันถ่วงกันพอดี ความตึงเครียดไม่พุ่ง เศรษฐกิจไทยได้อานิสงส์แบบเงียบๆ แต่จริงจัง ที่สำคัญกว่านั้น โลกกำลังเปลี่ยนจากยุคใครมีฐานทัพเยอะชนะ ไปสู่ยุคใครคุมโลจิสติกส์ได้เปรียบ และขอบอกเลยว่านี่คือสนามถนัดของไทย เราอาจไม่ดังเรื่องอาวุธ แต่เราดังเรื่องขนส่ง อาหาร การท่องเที่ยว การบริการ ถ้าโลกยังต้องค้าขาย ไทยยังมีบทบาท พูดกันแรงๆนะครับ ประเทศเล็กไม่ได้แพ้เสมอไป ประเทศที่อ่านเกมออกต่างหากที่อยู่รอด และในเกมนี้ยิ่งมหาอำนาจไม่กล้าชนกันตรงๆ ไทยยิ่งมีพื้นที่ต่อรอง มีพื้นที่ทำมาหากินมากขึ้น สรุปแบบชัดๆให้พ่อแม่พี่น้องฟังแล้วเข้าใจง่ายเลยครับ ข้อตกลงรัสเซียอินเดียไม่ใช่เรื่องทหารไกลตัว แต่มันคือเบรกฉุกเฉินของเศรษฐกิจโลกที่ช่วยไม่ให้โลกเหวี่ยงแรงเกินไป และเมื่อโลกไม่เหวี่ยง ไทยก็ยังยืนได้ ยังขายได้ ยังหายใจได้ โอ้โห เกมนี้ใครมองแค่ปืนกับเรือรบบอกเลย พลาดของจริง เพราะของจริงมันอยู่ที่เงินล้วนๆครับ พ่อแม่พี่น้องชาวไทยครับ มาถึงจุดนี้ขอสรุปกันแบบแรงชัดและไม่อ้อมค้อม เพราะเกมที่รัสเซีย อินเดีย สหรัฐ และจีนกำลังเล่นกันอยู่นี่ มันส่งสัญญาณดังลั่นว่า โลกใบเดิมไม่กลับมาแล้ว โอ้โห ใครยังคิดแบบเก่ามีสิทธิ์หลุดวงโคจรเอาง่ายๆ โลกวันนี้ไม่ใช่โลกของฝ่ายเดียวครองทุกอย่างอีกต่อไป แต่เป็นโลกของหลายขั้ว หลายศูนย์อำนาจ หลายเส้นทาง ใครมีแค่ทางเลือกเดียวคือเสี่ยง ใครมีหลายทางคือรอด และนี่แหละครับหัวใจของหมากรัสเซียอินเดียที่ทั้งโลกกำลังจับตา รัสเซียกำลังบอกโลกว่า ฉันไม่ขอฝากชีวิตไว้กับจีนฝ่ายเดียว อินเดียกำลังบอกโลกว่า ฉันคือผู้เล่นระดับโลกที่ไม่ต้องเลือกข้างตรงๆ สหรัฐกำลังบอกโลกว่า ขอแค่จีนอย่าได้ทุกอย่างก็พอ ส่วนจีนเองก็ต้องปรับเกมใหม่ เพราะพื้นที่อิทธิพลไม่ได้กว้างเหมือนเดิมแล้ว โอ้ย นี่มันหมากรุกระดับจักรวาล แล้วคำถามใหญ่คือ ไทยควรอยู่ตรงไหน บอกเลยครับ ถ้าไทยฉลาด เราไม่ต้องเป็นพระเอก ไม่ต้องเป็นคู่ขัดแย้ง แต่ต้องเป็นพื้นที่ที่ทุกคนอยากรักษา เพราะประเทศที่ทุกฝ่ายอยากรักษา คือประเทศที่ต่อรองได้มากที่สุด ไทยมีของดีอยู่ในมือเยอะมากนะครับ ทั้งทำเล เส้นทางการค้า ความเป็นกลางทางการเมืองระหว่างประเทศ ความสามารถในการเป็นศูนย์กลางการขนส่งอาหาร พลังงาน การท่องเที่ยว ถ้าโลกยังไม่แตกเป็นสองขั้วแข็งๆ ไทยยังมีพื้นที่ยืน มีช่องทำกิน และมีอำนาจต่อรองแบบเงียบๆ อย่าลืมนะครับ ประเทศที่เก่งที่สุดในโลกยุคนี้ ไม่ใช่ประเทศที่เสียงดังที่สุด แต่คือประเทศที่ไม่ถูกบังคับให้เลือก และสามารถคุยได้กับทุกฝ่าย ถ้าไทยรักษาสมดุลได้ ไม่หลงเกมใคร ไม่เผลอเลือกข้างแรงเกินไป เราจะอยู่รอดได้สวยๆ แม้โลกจะปั่นป่วนแค่ไหน ข่าวข้อตกลงโลจิสติกส์รัสเซียอินเดียจึงไม่ใช่ข่าวทหารธรรมดา แต่มันคือสัญญาณว่าโลกกำลังเปิดพื้นที่ให้ประเทศระดับกลางมีบทบาทมากขึ้น ใครอ่านเกมออก ใครนิ่งพอ คนนั้นได้ประโยชน์ก่อน พูดกันแบบบ้านๆเลยนะครับ โลกไม่ต้องสงบเลยร้อยเปอร์เซ็นต์แค่ไม่เดือดจนควบคุมไม่ได้ เศรษฐกิจก็เดินได้ คนก็ทำมาหากินได้ และประเทศอย่างไทยก็ยังมีอนาคตให้ต่อยอดอีกเยอะ สรุปสุดท้ายแบบฟันธงเลยครับ เกมนี้ไม่มีใครชนะขาด แต่คนที่ไม่แพ้คือคนที่เลือกยืนตรงกลางอย่างมีศักดิ์ศรี และถ้าไทยทำได้แบบนั้น บอกเลยครับ เราไม่ได้เป็นแค่ผู้รอด แต่เป็นผู้ได้ประโยชน์ในเกมมหาอำนาจยุคใหม่แบบเงียบๆ แต่โคตรคุ้ม โอ้โห โลกกำลังเปลี่ยนแรงจริงๆ พ่อแม่พี่น้องครับ ใครอ่านเกมออกก่อนคนนั้นนำก่อน ไม่ต้องยิงปืนสักนัดเดียว